สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับพี่ไอรีนอรวรรณบุญนิธิไพศิษฐ์พิธีกรรายการคิดดีทำดี ซึ่งจะมาอยู่กับน้องๆ แล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านในวันนี้ค่ะ ซึ่งรายการคิดดีทำดีของเรานะคะ ก็จะพาเหล่าน้องๆฮีโร่ตัวจิ๋วซึ่งต้องบอกว่าเด็กๆเนี่ยเป็นอนาคตของชาติ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากจุดเล็กๆ อย่างเด็กๆนี่แหละค่ะ และแน่นอนค่ะวันนี้นะคะพี่ไอรีนก็จะพาน้องๆเนี่ยมาร่วมปฏิบัติภารกิจคิดดีทำดีกันอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นค่ะวันนี้พี่ไอรินพาน้องๆมาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะต้องบอกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เขามีทั้งในส่วนของเทคโนโลยีแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้กันเพียบเลย ผ่านทางคอนเซปต์ play บวก learn เท่ากับเพลินอ่าเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้พี่ไอรินก็จะพาน้องๆเหล่ากองทัพเด็กคิดดีทำดี มาทำกิจกรรมเพลินๆกันอย่างแน่นอนค่ะ แต่จะเป็นหัวข้ออะไรนั้น ก่อนที่เราจะไปรู้กัน เราไปพบกับเหล่าน้องๆกองทัพคิดดีทำดีกันก่อนเลยค่ะ มาแล้วค่ะ และนี่คือน้องๆนะคะ กองทัพคิดดีทำดีของเรานั่นเอง แล้ววันนี้ค่ะเราก็มีน้องคนใหม่ที่จะเข้ามาร่วมกองทัพคิดดีทำดีกับเราด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเปียโน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะน้องๆเหล่านี้เนี่ยก็จะมาปฏิบัติภารกิจค่ะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้ของเราก็ยังคงอยู่กันที่วินัยของกฎจราจรให้ถูกต้องนั่นเองวันนี้เด็กๆรู้หรือยังว่าภารกิจของเราคืออะไร
รู้
รู้
ค่ะ
ค่ะ เอ้ารู้กันหมดแล้วเหรอ ไหนบอกพี่ไอรีนหน่อยสิภารกิจของเราคืออะไรคะ
การจราจรของหมวกกันน็อกครับ
การจราจรเนาะค่ะ
อ๋อหมวกกันน็อกใช่ไหมรู้
ครับครับ
ใช่ค่ะ
หรือเปล่าว่าทุกวันนี้เนี่ยนะประเทศไทยเราเนี่ยติดอันดับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับคนที่เสียชีวิตจากการไม่สวมหมวกกันน็อก เยอะไหมคะ
เยอะ
เยอะค่ะ
เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเด็กๆซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกไหม
ต้องค่ะ
ต้องค่ะ
ไหนมีใครเคยไม่ใส่บ้างไหมเอ่ย เอ๊สารภาพผิดมา นี่เป็นเด็กพูดความจริงเห็นไหมเป็นเด็กซื่อสัตย์ แต่ต่อไปนี้เชอรินจะใส่ใช่ไหมลูก ใช่แล้วนะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้เด็กๆเนี่ยนะคะ มาช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยสวมหมวกกันน็อกนั่นเองค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ก่อนที่เราจะไปเจอกับภารกิจของเราแน่นอนค่ะ เราจะต้องไปเจอกับโค้ชของเรากันก่อนเลยที่จะมาให้คำแนะนำกับน้องๆค่ะ เราไปพบกับโค้ชของเรากันเลย
เย้
โอ้ มาแล้วค่ะโค้ชของเรานั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะคะอยู่กับเราตั้งแต่เทปแรกแล้วนะคะโค้ชดีค่ะเดี๋ยวโค้ชดีแนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีครับผมจักริดทุวโควินินะครับชื่อเล่นว่าดีนะครับวันนี้เรามาทำภารกิจในเรื่องของวินัยจราจรด้วยกันนะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ค่ะโค้ชดีเป็นเรื่องของการไม่สวมหมวกกันน็อกค่ะ
โอ้เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย
เรื่องใหญ่มากแล้วก็มีอุบัติเหตุเยอะมากนะ
แต่ประเด็น ในสังคมที่คนไม่ใส่หมวกกันน็อกกันทุกวันนี้
ค่ะ
มันมาจากการที่วันนี้ขาดวินัยถูกไหมครับ
ค่ะ
โรงเรียนเราก็สอนใช่ไหมว่าต้องมีวินัยที่บ้านเราก็สอนว่าต้องมีวินัย
อืม
แต่สุดท้ายแล้วมีวินัยกันไหมแต่ประเด็นคือบางครั้งเวลาเราเราเราสอนเด็กๆหรือสอนน้องๆเนี่ยให้มีวินัยเนี่ยบางครั้งเด็กว่าทำไมถึงต้องมีวินัยด้วย
ใช่ค่ะ บางคนยังไม่รู้เลยว่าวินัยคืออะไรกันแน่
อืมแล้วฟังรู้สึกว่าทำมีวินัยนี่มันฟังแล้วมันเหนื่อยแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
ต้องมีวินัยต้องมีวินัย
มันดูเคร่งครัดเนาะมันดูเคร่งครัดไหมลูกวินัยดูเคร่งครัด
นั่นน่ะสิ งั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยต้องตั้งโจทย์กันว่า เราอยากทำให้สังคมดีขึ้นไหม
อยาก อยากครับ
อืม
อยากไหม
อยากค่ะอยาก
อยากไหม แต่ที่สำคัญคือเราอยากเป็นเด็กดีไหม
อยากค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปทำภารกิจกันค่ะพี่อรินมี วี ที อาร์ สำหรับคนที่เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ผลของคนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกว่าเป็นยังไงน้องๆอยากดูกันไหมคะ
อยากค่ะ
อยาก พี่ไอรินเชื่อว่าคุณผู้ชมแล้วก็เด็กๆทางบ้านก็ต้องอยากดูเหมือนกันถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ แต่วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปปฏิบัติภารกิจเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับสังคมรอบข้างด้วยดีไหมคะ
ดีค่ะ
เราจะแบ่งทีมออกเป็นทีม ดี หนึ่ง และทีม ดีสองค่ะเพื่อที่จะไปคิดว่าเราจะสามารถไปช่วยสังคมกันได้ยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้วเราไป
ที่สอง
ไปกัน
กันเล
เล
ไป
ย
ย
วันนี้เราต้องการที่จะไปแก้ปัญหาเรื่องอะไรกัน
เรื่องหมวกกันน็อกค่ะ
เรื่องหมวกนิรภัยครับ
เรื่องหมวกกันน็อกแก้ยังไง
ก็ติดป้าย
ติดป้ายโอเค
ให้ใส่
ยังไง
ติดป้ายว่ากันเจ็บกันตายกันน็อกกันนะ
หรือไม่ก็ไปบอกพี่เขาครับ
อืมเจ็บกันตายกันน็อกกันติดป้ายแล้วมันจะดียังไง
ก็ช่วยช่วยให้คน ช่วยให้คนทำตาม
ถึงไม่เราก็ใส่เป็นตัวอย่างเลย
แต่มันมีโอกาสห้าสิบห้าสิบที่คนจะทำตามครับ
มีโอกาสห้าสิบห้าสิบในการที่เขาทำตาม
แล้วก็แล้วก็
เพราะว่า ขนาดมีป้ายแยกขยะเขายังไม่แยกเลยครับ
อืม ทำยังไงให้ วันนี้คน ที่เขาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกทำให้เขาอยากใส่เมื่อกี้บอกมีป้ายละใช่ไหมมีส
ก็
ไปบอกเขาครับบอกเขาด้วยคำสุภาพ
ติ๊กเกอร์ละ
บอกบอกเขาด้วยความ
สุภาพไม่ใช่สั่ง
อ้อนวอน อ้อนวอนพูดไพเราะ
ขอร้องอ้อนวอนพูดไพเราะไม่สั่งเขาไหนยกตัวอย่างสิวันนี้พี่ขับมอเตอร์ไซค์มาละ วันนี้โค้ชขับมอเตอร์ไซค์มาบึ้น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 ไม่ได้ใส่ ขับรถผ่าน
โบก โบกถ้าไม่มีป้ายก็โบก
ว่าไงน้อง
เออคือคือทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกหรอคะ
พี่ครับ
ถือแล้วก็เหมือนเหมือนเป็นป้ายที่สามารถเดินทางได้ก็ถือป้ายแล้วก็เดินไปทั่วทิศทั่ว
กล้าทำเหรอ
กล้าครับ
กล้าค่ะ
จริงเหรอ
ครับ
จริง
มันน่ากลัวมากเลยนะ
ไม่เห็นน่ากลัวอะไรเลย
ไม่ไม่น่ากลัวเลยครับหาทางม้าลายแล้วก็เดินครับ
เขายังกลัวเลย
กลัวอะไรเหรอคะ
แต่ผมไม่กลัวครับ
อ๋อ
ตลาดเขาไม่ค่อยใช้รถยนต์กันครับ
เคย
เขาใช้แต่ รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็จะมีตะกร้าข้างหน้าที่เขาเอาไว้เก็บของครับ
เออลานจอดลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ก็เยอะนะคะ
แต่ตลาดไหนที่อยู่ใกล้ๆที่พักก็เขาอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์จากที่พักมาตลาดแล้วก็สามารถให้มีมอเตอร์ไซค์เยอะได้
อ่านให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
พี
ได้พี่จ๋า
่ จ๋าพี่จ๋า
พี่จ๋าขับขี่ซอ
ขี่ร
รถมอเตอร์ไซ
ถมอเตอร์ไซ
ค์
ค์
ต้องใส่
ต้องใส่หมวกนิรภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
หมวกนิรภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยมีนะจ๊ะด้วย อันนี้คิดเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็จะไปเดินถือเหรอกะว่าจะไปเดินถือที่ไหนกันนะคะ
เดินถือที่มีมอเตอร์ไซค์เยอะๆที่
ที่ที่ ที่มีมอเตอร์ไซค์หนูคิดว่าน่าจะเป็นตลาดหรือหรือไม่ก็เซเว่นนะคะ
ก็อาจจะใช่อยู่นะครับเพราะว่าตลาดนะครับเขาไม่ค่อยใช้รถยนต์กันเขาใช้รถจักรยานยนต์ในการไปซื้อของ
ไปจ่ายตลาดนี้เหรอ
ครับ
เอาละค่ะและนี่นะคะคือทีม ดี หนึ่ง ค่ะเขาวางแผนเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่าปฏิบัติการของน้องๆเนี่ยจะเป็นยังไง แต่เดี๋ยวพี่อลินขอไปแอบดูทีม ดี สอง ก่อนนะ ว่าเขามีแผนการอะไรบ้าง โอเค สู้ๆนะคะ ทางบ้านเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะ
โจทย์เราคืออย่างนี้คือทำยังไงให้คนที่ไม่ใส่หมวกกันน็อก เขา มีข้อมูลในการใส่หมวกกันน็อกถูกไหม เราอยากให้เขาเราเป็นห่วงเขาอยากทำคนดีขึ้นเราก็ต้องใส่หมวกกันน็อกเพิ่มขึ้นอ่าไหนออกไอเดียกันหน่อยสิครับว่าภารกิจเนี้ย เราจะไปช่วย
เจรจากับเขาด้วยความสุภาพ
อ๋อโอเค ไปเราคิดว่า ติดป้ายด้วย เหรอโอเค
มีป้ายสีแดง ถ้าคนที่ใส่ไม่ใส่หมวกกันน็อกผ่านมาก็ชูป้ายแดงเลยค่ะ
โอ้ให้เขารู้เลยใช่ไหมว่า สีแดงเลย ดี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 ทำได้ทำได้ทำได้แค่ชี้ป้ายให้เขาดูเขาอาจจะไม่รู้ตัวงั้นเราเราถ้าเกิดเราเจอคนไม่ใส่หมวกกันน็อกเราจะจะเจรจากับเขายังไง
ถามสาเหตุเขาก่อนครับ
ครับ
แล้วค่อยบอกว่าว่าทำไมถึงไม่ใส่ และควรใส่เพราะว่าอะไร
อืม อืมอืมอืม
มันเป็น คำตักเตือนค่ะ คำตักเตือน
ไหนอ่านพร้อมกันสิ หนึ่งสองสาม
กันเจ็บกันตายกันน็อกกันนะ
กันเจ็บกันตายกันน็อกกันนะ
อืม วันนี้ ทำอะไรกับอันนี้ได้บ้าง
เอาไป ติดหมวกของพี่เขาค่ะ
อืมทำไมอ่ะ
พี่เขาเวลาพี่เขาไม่ใส่ทีหนึ่งพี่เขาไปเห็นหมวกของพี่เขาเขาจะได้รู้ว่าเขาต้องใส่ค่ะ
เออไอเดียนี้ดีนะไอเดียนี้ดีนะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวโค้ชจะให้เราสามคนเนี่ยนั่งคุยกันเองก่อน โอเคไหมแล้วลองคิดไอเดียกันอยู่ประมาณสักห้านาทีว่าเราจะทำยังไง ดีไหมครับ
ทำอะไรกันอยู่คะ
ทำป้ายครับ
ทำป้ายเหรอกลุ่มนี้
ครับ
ดี สอง ไหนมีวิธีการเมื่อกี้คิดกับโค้ชดีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
ไหนมีวิธีการอะไรที่เราจะไปช่วยรณรงค์กันบ้างเอ่ย
เอาป้ายไปชูให้เขาครับ
ป้ายไปชู
เอาป้ายไปชู ไหนดูป้ายสิ โชว์ป้ายให้ดูหน่อยโอ้มีป้ายป้ายของใครเป็นอันไหนบ้างคะอันนี้เราจะไปชูให้เขาเหรอ
ครับ
ไปชูบอกเขาแล้วเราจะพูดกับเขาปะ
เจรจากับเขาด้วย
เจรจาด้วยใช้คำว่าเจรจา <laughs> ไหนเจรจาสิสมมติสมมติพี่แบบ ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมา
พี่ครับ พี่ต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับนะ เพราะว่าพี่ต้องนึกถึงคนในครอบครัวนะครับนะ คนในครอบครัวจะเสียใจแค่ไหนครับ ถ้าเกิดพี่ได้เกิดอุบัติเหตุแล้ว มีโอกาสเสียชีวิตมากนะครับ ถ้าเกิดพี่ไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยครับ
มันทัชมันทัชใจมันทัชใจอ่ะพร้อมกันแล้วใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
นี่ทีมนี้เมื่อกี้นี้แอบเห็นว่า ดี สอง นี่มีการช่วยเหลือกันด้วยนะพี่ปิ้นเขามีการแบบว่าเออให้พี่ช่วยไหมนี่เห็นไหมเด็กๆเริ่มมีการสร้างแบบ ไอ วี อาร์ ใช่ไหมลูกที่โค้ชสอนกันไว้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเด็กๆเนี่ยจะไปปฏิบัติการแล้วก็ปฏิบัติการเนี้ยจะสำเร็จหรือเปล่านะคะเป็นกำลังใจให้น้องๆทีม
ครับ
ดี สอง ด้วย
เย้
ตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้การวางแผนแล้วก็ความคิดของน้องๆทั้งทีม ดี หนึ่ง แล้วก็ทีม ดี สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะน้องๆเนี่ยก็ได้ปรึกษากับโค้ชนะคะแล้วก็วางแผนกันมาเป็นอย่างดีเลยสำหรับการปฏิบัติภารกิจรณรงค์ในเรื่องของการมีวินัยจราจรในเรื่องของการสวมหมวกกันน็อกนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราต้องมาจับตาดูนะคะว่าน้องๆเนี่ยจะไปปฏิบัติภารกิจด้วยความสดใสน่ารักแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้พี่อรินขออนุญาตไปพักเบรกกันสักครู่กลับมาช่วงหน้ารับรองว่าพี่อรินมี big surprise มาให้น้องๆทางบ้านด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ เย้ กลับมาแล้วค่ะเบรกที่สองของเราน้องๆตอนนี้เนี่ยสดชื่นกระปี้กระเป๋ากันมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เออเอาล่ะและตอนนี้ค่ะพี่ไอรีนนะคะก่อนที่น้องๆจะไปปฏิบัติภารกิจกันเมื่อกี้นี้พี่ไอรีนแอบบอกไว้แล้วว่าเรามี big surprise เป็นแขกรับเชิญที่จะมาพูดถึงเรื่องข้อกฎหมายให้เราฟังดีไหมเอ่ย
ดีค่ะ
เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเรากันหน่อย ชิบ นี่ทำความเคารพมาแล้วผู้รักษากฎหมายเดี๋ยวให้พี่ตำรวจแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมร้อยตำรวจโทบรรทูลอมรเวชรองสารวัตรจราจรสน.พระราชวังยินดีรับใช้ครับ
โอ้โหเท่ไหมคะเด็กๆ
เท่ มาก
เจอปัญหาเยอะไหมคะปกติปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการไม่สวมหมวกกันน็อกอย่างเงี้ย
ก็มีน้องๆผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะก็ ฝ่าฝืนบ้างนะฮะเราก็เรียกมาตักเตือนหรือไม่ก็ทำการจับกุมครับ
อืม จับกุมนี่คือเอาไปขังคุกเลยไหมคะ
ไม่ใช่ครับ เราอาจจะ ว่ากล่าวตักเตือนหรือไม่เราก็จะออกใบสั่ง
อืม
ให้เขาไปเสียค่าปรับที่โรงพักครับ
อันนี้ส่วนใหญ่ค่าปรับนี่จะอยู่ที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้างคะ
ก็ถ้าผู้ขับขี่ไม่สวมหมวกก็ไม่เกินสี่ร้อยบาท
อื
ครับ
ม
แต่ถ้าผู้ซ้อนท้าย จะแพงหน่อยนะครับก็ประมาณพันบาทครับ
อืมนี่นะคะก็คือกฎวินัยจราจรนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆฟังแล้วอยากโดนปรับไหม
ไม่
ไม่ค่ะก็ต้องรักษาวินัยทางจราจรแล้ววันนี้แน่นอนนะคะเรามีพี่บรรทูลผู้รักษากฎหมายมาอยู่กับเราด้วยซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่บรรทูลก็จะไปกับพวกเราด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเรื่องของการไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยจริงๆมันส่งผลกระทบมากเลยใช่ไหมคะ
ก็ ส่งผลกับตัวผู้ขับขี่แล้วก็ผู้ซ้อนครับ สมมุตินะครับหนูๆนะครับ รู้จักไข่ใช่ไหมครับ
รู้จักครับ
อ่าเราโยนไข่ลงมาจากที่สูงลงมาที่พื้นเนี่ยไข่แตกไหมครับ
แต่
อ่าทีนี้ถ้าเราเอากระดาษหนังสือหรือหนังสือพิมพ์ห่อหนาๆแล้วเคยทดลองไหมฮะ ลงหย่อนลงมาจากที่สูงลงมาที่พื้นไข่แตกไหมครับ
ไม่ไม่แต่ครับ
ไม่แตกก็ หมวกกันน็อกที่ห่อ หัวเราสมองเราเห็นไหมครับ มันก็เฉียกเช่นเดียวกับไข่ที่โดนห่อไว้ด้วยกระดาษ
แต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของโค้ชดีกันบ้างหลังจากที่ได้ไปคุยกับน้องๆได้ไปวางแผนมาทีม ดี หนึ่ง ดี สอง เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้วันนี้เราตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับเอ่อแต่วันนี้ ดี หนึ่ง กับ ดี สอง เนี่ยสองคนนี้ภารกิจของเขาละ น่าสนุกมากๆและน่าตื่นเต้นมากๆเดี๋ยวดูกันเองเลยดีกว่าครับว่าแต่จะให้เห็นอย่างหนึ่งครับว่าสองกลุ่มนี้มีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันแต่รับประกันเลยครับว่าสนุกแน่ๆ
อืม เอาละค่ะ วันนี้พี่บรรทูลพร้อมที่จะมีผู้ช่วยตัวจิ๋วเป็นแบบฮีโร่คิดดีทำดีของเราไปช่วยภารกิจไหมคะ
พร้อมครับยินดีครับ
เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าเราพร้อมแล้วไปปฏิบัติภารกิจกันเลย
ไปเลย
หนักได้นะคะ
สวมหมวกตั้งแต่
ไปหน้าเร็ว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 หันหันหัน ไป
พี่คะพี่คะพอสวมหมวกกันน็อกแล้วนะครับ
เลยเดินไปเลยไปเลย ตรงกลาง
พี่คะ
พี่คะสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ ตรงกลาง
พี่คะพี่คะ
สวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมไม่สวมหมวกกันน็อกครับ รู้ไหมว่ามันมีความผิดและมันอันตรายด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะพี่ไม่กลัวเจ็บหรอคะ
กลัวเจ็บเปล่า อ้าวสวัสดีครับทำไมไม่สวมหมวกกันน็อก อ้าวรู้ไหมว่ามันมีความผิด
ค่ะตอนนี้นะคะทีม ดี หนึ่ง กำลังปฏิบัติภารกิจกันอยู่ เดี๋ยวพี่เอลินจะขอไปแอบดูนิดนึงนะคะ น้องๆทางบ้านรวมไปถึงผู้ปกครองตามมาดูด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้ไหม ว่าไม่สวมหมวกผิดกฎหมายผิดกฎจราจรมีความผิดครับ
พี่ไม่กลัวเจ็บหรอคะ
ใช่ค่ะ ต่อไปพี่ต้องเอาหมวกกันน็อกมาใส่นะครับ
เนี่ยถ้าได้รับ อุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนอ่ะมันจะอันตรายมากกว่าสวมหมวกนะครับ
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่หนึ่งคันแล้วเขาไม่สนใจเลยครับเขาขับไปเลยครับ
โอ้ ไม่เป็นไรเราต้องสู้ต่อไป ดูซิมีคันต่อไปปฏิบัติไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะคะน้องๆทีม ดี สอง เนี่ยต้องบอกว่ากำลังขมักเขม้นเลยค่ะ มีแกล็บด้วยนะคะพี่แกล็บ จะเชื่อฟังน้องๆน่ารักมากๆเลย น้องๆเนี่ยเขาก็ใช้ความน่ารักให้เป็นประโยชน์ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีอะไรกันแต่ว่าพี่ไอรีนกำลังแอบดูอยู่ห่างๆนะคะ น้องๆทางบ้านก็อย่าลืมให้กำลังใจทีม ดี สอง ของเราด้วยนะ เดี๋ยวไปแอบดูใกล้ๆกันดีกว่า เย้ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาจากการปฏิบัติภารกิจกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องๆทุกคนยังดู energy เหลือๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะทีม ดี หนึ่ง และทีม ดี สอง ออกไปปฏิบัติภารกิจสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุก อื ม แล้วเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมเอ่ย
เจอค่ะ
ก็เห็นเห็นคนขับขับมอเตอร์ไซค์โดยไม่ใส่หมวกกันน็อกค่ะ
บนฟุตบาทไม่ใช่
นี่เลย แล้วเป็นยังไงเอ่ย
แล้วเราก็ไปพูดกับเขาครับ
เราก็ไปพูดกับเขาฝั่งนี้นะคะ
ฝั่งเราจะเน้นเจรจาครับผมนะ
โอ้เน้นเจรจาด้วยถ้อยคำสุภาพใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แบบที่พี่ปิ้นถนัดเลย <laughs> เป็นยังไงบ้างคะโค้ชดี หลังจากเห็นน้องๆได้ออกไปปฏิบัติภารกิจเป็นส่วนเล็กๆในการช่วยสังคม
อืมเยี่ยมเลยก็เมื่อกี้ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าน้องๆมีกลยุทธ์ที่ต่างกันดีหนึ่งนี่ก็จะเป็นทีมที่แสดงความกล้าหาญออกมา
ค่ะ
ทำอะไรใหญ่ๆเอาหิ้วอะไรใหญ่ๆแล้วก็ไปแปะๆทำให้แบบถนนคนเห็นไปหมดเลยรถยนต์ก็เห็นมอเตอร์ไซค์ก็เห็นคนใส่หมวกกันน็อกก็เห็น
อืม อืม
คือเขาเขาจะมาจากความกล้าหาญใช่ไหมครับส่วน ดี สอง นี่จะมีความละมุนละม่อมอ่าก็คือเจรจาต่อรองใช้คำพูดที่เขาเรียกว่าเมตตาไพเราะน่ารัก
อืม สายวาทศิลป์
ทำให้ผู้ใหญ่อ่าใช่สายวัฒนศิลป์ก็จะสังเกตเห็นว่าสองสองกลุ่มเนี่ย สร้างผลลัพธ์ประสบความสำเร็จเหมือนกันแต่ใช้คนละกลยุทธ์ที่แตกต่างกัน
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือวันนี้พวกเราเนี่ยได้แสดงความกล้าหาญและแสดงความ
ค่ะ
มีน้ำใจเพื่อกับสังคมแล้วถูกไหมเยี่ยมถ้าถูกแล้วก็ปรบมือดังๆให้กับตัวเองหน่อยครับ
อืม เย้ นี่นะคะ ก็เรียกได้ว่าเด็กๆ เนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะ เริ่มจากจุดเล็กๆ เริ่มจากตัวเราเองก่อนเนาะ เป็นไอใช่ไหม เสร็จปุ๊บเราก็เริ่มจากการคิดถึงคนรอบตัว คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ เรียกได้ว่าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะแน่นอนรายการคิดดีทำดีของเรานะคะ ก็จะต้องมีของเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆสู้ต่อไป นั่นก็คือแถมแถมเข็มกลัดคิดดีทำดีนั่นเองค่ะ แจกให้กับน้องๆทุกคนเลย
เย
อ่า
้
ได้ได้แล้วก็ได้อีกนะ แสดงว่าเป็นการเพิ่มพูนความดีของเราไปอ่า
แมลงปอมาตรงนี้
ส่ง
นี่ค่
ได้ไงเนี่ย
ส่ง
ะ
นี่ค่ะ
เอาไปเลย
เย้ เอาไปจ้าเอาไปส่งไป
วันนี้เปียโนมาเทปแรก ได้เข็มกลัดไปแล้วภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจมากเลยค่ะ
ภูมิใจมากเลย อย่าลืมว่ารางวัลของการทำความดีก็คือการได้ทำความดีนั่นเองค่ะ เด็กๆที่บ้านนะคะ รวมไปถึงผู้ปกครองที่กำลังดูอยู่นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ติดตามรายการของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปใช้ด้วยในชีวิตจริงนะคะ นอกจากนี้ค่ะสำหรับน้องๆทางบ้านนะคะ ที่อยากจะสมัครมายืนอยู่กับพวกเราแบบนี้ มาร่วมสนุกกันแล้วก็เป็นส่วนเล็กๆ ในการเป็นฮีโร่ช่วยสังคม ก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้ ผ่านทางแฟนเพจหรือว่า inbox ที่เราขึ้นเอาไว้ให้ตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่เอรีนรวมไปถึงขบวนการคิดดีทำดีของเรา แล้วก็โค้ชดีต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้ากับรายการคิดดีทำดี วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
คิดดีทำดี